โอเคแล้วครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew Pakorn กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็ในวันนี้เราก็อยู่กับอัปเดต episode ที่ 70 part 2นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีตัวละครมาใหม่เยอะแยะมากมายเลยนะครับซึ่งตัวเด่นๆเลยนะครับนั่นก็คือ Titan Clock Man นั่นเองนะครับผมเป็นตัวที่ไม่มีใน Skibidi Toilet นะครับผมแต่ว่ามีอยู่ใน Multiverse นะอันนี้น้องๆก็บอกมานะครับผมแล้วก็รวมไปถึงตัวละครต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกตุ้มที่ใส่ jetpack นะครับแล้วก็ Speaker Man ที่หยิบหอกมาใช้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับผมก็จะรีวิวเพียงแค่ Titan Clock Man นั่นเองนะครับผมแล้วก็ Titan Clock Man เนี่ยจะมาในรูปแบบของ Robux นะครับในราคา 699 Robux ครับทุกคนราคาแม่งแพงขึ้นอีกแล้วนะครับผมอันนี้คือคูณ 2 ไปเลยนะครับจากตัวเดิมนะครับผมโอ้โหแล้วก็ข้อมูลพื้นฐานนะครับ damage ตอนอัพตันเนี่ยจะอยู่ที่ 25,000 นะครับแล้วก็วง 60 นะตี 0.5 วิแล้วก็ DPS เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 50,000 นะครับทุกคนแล้วก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยเห็นเขาบอกว่ามันจะมีย้อนเวลาด้วยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะแล้วก็มาดูกันว่าการที่เขาตั้งขายในราคา 699 Robux เนี่ยซึ่งมันเป็นราคาที่โดดขึ้นมาโอ้โหเยอะมากเนี่ยนะครับมันจะดีสักแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมเจอกันในด่านเลยครับพี่ครับพี่ผมไม่มีตัวเล่นเลยครับผมขอตัวไหนครับพี่นี่เลยเว็บ Bew Pakorn มีบริการขายตัว Toilet Tower Defense แบบได้ทันทีแบบเป็นเซ็ตก็มีแบบซื้อทีละตัวก็มีเช่นเดียวกันหรือจะเป็น ID ไก่ทองไก่เพชรก็มีให้เลือกซื้อรวมไปถึงสายที่ชอบสุ่มเสี่ยงดวงก็มีให้เลือกเหมือนกันและนอกจากนี้ก็ยังมีบริการขายไก่ตัน Blox Fruits หรือจะเป็นบริการต่างๆที่เกี่ยวกับเพจ Simulator X ไม่ว่าจะเป็นขายเพชรหรือขายตัวสัตว์ยักษ์ก็มีให้เลือกมากมายเข้ามาเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยที่เว็บ Bew Pakorn ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับร้านมารุช็อปร้านเติม Robux อันดับหนึ่งของเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux แบบ ID Pass ที่ราคาโคตรถูกระบบ gift game pass ใน map ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy หรือแบบอื่นๆบริการจำหน่าย ID เกม map ต่างๆและรวมไปถึงไก่ตัน Blox Fruits หรือไก่เพชร Anime Adventure บริการกดเพชรหรือกดไอเทมต่างๆในเกม Roblox แทบทุก map สามารถเข้ามาเลือกใช้บริการเยอะแยะมากมายได้ที่มารุช็อปแปะลิงก์ให้ใต้คลิปละ แล้วก็ตอนนี้นะครับด่าน Toilet HQ เนี่ยได้เปลี่ยนโมเดลด่านแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงเท่ขึ้นหรือเปล่านี่โอ้โหหน้าดาวน์โหลดโคตรเท่ครับผมทองอลามเลยแล้วก็เหมือนเดิมครับเราเล่นที่โหมด hard นะครับเพื่อที่จะรีวิวได้ส สบายๆนะครับทุกคนแล้วตอนนี้ผมขอวางตัวเงินแล้วก็ตัวต้นเกมอะไรต่างๆก่อนนะครับตอนเราลง Titan Clock Man เนี่ยเราค่อยมาดูกันครับทุกคนไปกันเลยโอเคครับทุกคนและตอนนี้นะครับตังผมก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับและแน่นอนครับตัวละครที่เราจะวางกันนั่นก็คือ Titan Clock Man นั่นเองนะครับโอ้โหนี่ครับคือเริ่มต้นมานะครับผมบอกเลยว่าเป็นโมเดลที่โคตรเท่นะครับทุกคนแล้วก็การโจมตีก็จะประมาณนี้ครับทุกคนนี่ครับอัพขั้นที่2มาก็จะเริ่มมีน่าจะเป็นปืนนะตัวนี้นะครับผมแล้วก็มีเกราะที่แขนนิดนึงนะครับผมบอกเลยนะว่าตอนนี้เนี่ยตัวละครตัวนี้นะครับคือตัวละครที่เท่ที่สุดในเกมนะครับแล้วก็ที่เราสังเกตเห็นนะครับณตอนนี้นะครับมีกดตัว C หรือเปล่านะครับผมแล้วก็จะเกิด time stop ขึ้นนะครับนั่นก็คือ skill หยุดเวลานั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองกดที่ตอนนี้ก่อนละกันนะครับว่าจะเป็นยังไงครับกดตัว C เลยปุ๊บเช็ดเก้โอ้โหโคตรเท่ทุกคน เท่จัดโคตรเท่เท่จัดโคตรเท่เท่จัดแล้วก็โคตรเท่นะครับทุกคนโอ้โห เชี่ยคล้ายๆกับดีโอในออสตาเคยเล่นปะมีใครเคยเล่นออสตาป่ะดีโออ่ะ โอ้โหจากหยุดเวลานะครับทุกคนก็จะเป็น ขาวดำนะครับพื้นหลังแล้วก็ cooldown หยุดเวลาเนี่ยจะอยู่ที่300วินาทีนะครับหรือว่าตีไปก็น่าจะ5นาทีนะทุกคนโอเคแล้วตอนนี้นะครับผมก็อัพมาถึงเลเวลที่3แล้วนะครับเลเวลที่3เนี่ยก็จะมีเกราะตรงนี้ขึ้นมานะครับทุกคนแล้วก็อัพขึ้นไปเลเวลที่4เลยละกันปุ๊บนี่เลเวลที่4ก็จะมีเวลานะครับมีนาฬิกาโผล่ขึ้นมาอันนึงนะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของเลเวลที่5ครับเป็นไงมาดูกันปุ๊บนี่ก็คือมีเวลาโผล่ขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมแล้วก็เลเวล6น่าจะตันนะครับผมอัพขึ้นไปเลยละกันนะครับปุ๊บนี่ก็จะมีนาฬิกาออกมาข้างหลังนะครับทุกคนแล้วก็การโจมตีตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่มั่นใจนะครับแต่ว่ามันจะมีหลายเอฟเฟกต์เลยนะครับจะเป็นเอฟเฟกต์สีแดงนะครับผมนี่ที่เราเห็นชัดๆตรงนี้นะครับแล้วก็บางทีมันจะมีการปากงจักรข้างหลังนะครับนี่เลยฮะใช้กงจักรในการโจมตีนะครับผมแล้วก็อันนี้อ๋ออันนี้เป็นปืนนะครับก็คือวงเหลืองข้างนอกสุดเนี่ยจะเป็นวงของปืนนะครับแล้วก็มาดูกันว่าวงขาวเนี่ยจะเป็นวงของอะไรนะฮะวงขาววงขาวเป็นน่าจะเป็นหมัดนะทุกคนแล้วก็พอเป็นวงเหลืองในสุดนะครับน่าจะเป็นกงจักรนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็นี่ครับมีเอฟเฟกต์สีเขียวๆเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นพิษนะครับทุกคนน่าจะทำการลดเลือดมอนเรื่อยๆนิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สรุปก็คือวงนอกเนี่ยนะครับจะเป็นปืนนะครับผมที่อยู่ในแขนขวานะครับแล้วก็วงสีขาวตรงกลางเนี่ยจะเป็นมันนั่งต่อยหรือมันนั่งทับหรืออะไรสักอย่างนะครับผมแล้วก็พอเป็นวงเหลืองเนี่ยจะเป็นกงจักรนี่เลยครับนี่ก็เป็นกงจักร3อันนี้นะครับเอ้ยตีสลับกันปุ๊บแล้วก็มานี่ปุ๊บ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Titan Clock Man นั่นเองนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะรอ skill อีกสักรอบนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าโคตรเท่เลยนะครับทุกคน <laughs> เท่จัดๆนะครับแล้วก็เฮ้ยถ้าเกิดว่าเรามี2ตัวนะทุกคนเดี๋ยวผมลองวางเป็น2ตัวนะครับทุกคนแล้วก็ ก็ทับกันนะครับผมก็คือว่าถึงแม้ว่าเราจะมี2ตัวนะครับแต่ skill ในการหยุดเวลาเนี่ยก็จะใช้ได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับก็คือ เป็นทั้งเซิร์ฟนะครับแล้วผมเดาว่าถ้าเกิดเพื่อนเอาตัว Clock Man มาด้วยเนี่ยนะครับก็น่าจะกดได้ครั้งเดียวเช่นเดียวกันนะครับใน1เซิร์ฟนะก็คือต้องรอ cooldown ถึง5นาทีนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะรอให้ cooldown ครบนะครับผมแล้วก็เรามากดกันดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเรากดตอนที่อยู่เลเวล2กับกดตอนที่อยู่เลเวล6เนี่ยจะแตกต่างกันยังไงนะครับจะแตกต่างกันหรือไม่นะครับมาดูกันเลยครับทุกคนเอาละครับทุกคนตอนนี้ cooldown ก็ครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็วงจะอยู่ประมาณนี้โอ้โหแต่ว่ากดยังไงก็น่าจะโดนหมดนะครับผมน่าจะโดนทั้งแบบนะผมกด C เลยละกันครับทุกคน 1 2 3 กดเลยปึ๊บเฉดเค โอ้โห โคตรเท่นะครับผมแล้วก็ตอนนี้ทุกคนตกอยู่ในภวังค์นะครับผมแล้วก็นี่ครับนิ่งเลยนิ่งยาวเลยนะครับทุกคนอ๋อน่าจะประมาณ9วินะเท่าที่นับ cooldown เมื่อกี้นะครับเพราะว่ามอนเริ่มเดินตอน291 วินาทีนะครับก็น่าจะหยุดเวลาได้ประมาณ9วินะฮะแล้วก็9วิเนี่ย Titan Clock Man สามารถตีได้18 ครั้งเลยนะครับทุกคนก็เอา damage ตรงนี้ไปคูณ18นะครับระหว่างที่หยุดเวลานั้นทำ damage ได้เท่าไหร่นะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากนะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจมากครับแล้วก็ผมคิดว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากนะครับทุกคนอาจจะเห็นว่ามันแพงนะครับผมในราคา699 Robux นะครับแต่เมื่อเทียบกับความสามารถของมันแล้วเนี่ยผมว่าโคตรคุ้มนะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนอกจากความสามารถนะครับโมเดลคือสวยมากครับทุกคนสำหรับใครที่คิดว่ามีตัวที่เก่งกว่าเยอะแยะนะครับก็ใช้ตัวที่เก่งกว่าไปได้แต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมว่าต้องมีเพราะว่ามันสวยมากแล้วก็เท่มากนะครับมันเป็นตัวสะสมที่ดีมากๆนะครับเมื่อไหร่ที่มันออกตู้เนี่ยผมว่านะราคาต้องพุ่งสูงแน่นอนนะครับเพราะว่ามันสวยจริงๆนะทุกคนปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับโอเคประมาณนี้ละกันคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นการประกอบการตัดสินใจให้กับน้องๆทุกคนนะครับว่าควรซื้อหรือเปล่าสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็แน่นอนร้าน Bew PaKorn จะต้องวางขายแน่นอนนะครับใครที่สั่งมาตอนกลางคืนก็น่าจะได้ตอนเช้าของวันที่29นะครับผมแล้วก็ใครที่ซื้อหลังจากวันที่29ไปเนี่ยก็ตามคิวนะครับผมไม่นานไม่กี่นาทีก็ได้ของแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนไปละบ๊ายบายเจอกันเย้